เรื่องย่อละครขุนกระทิง มหาชาติสารวัตรหนุ่มสูญเสียร้อยตำรวจตรีดุจดาวคนรักไปอย่างหมากลางถนนที่ประเทศมาเลเซีย โดยฝีมือของเมคิน นักธุรกิจเถื่อนข้ามชาติ จึงเป็นที่มาของการตามล่าตามล้างแค้นอย่างถึงที่สุด โดยมีขวัญตา หญิงสาวผู้ไม่รู้เรื่องราวด้วยเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเข้ามาอยู่กลางระหว่างความรักครั้งเก่าของมหาชาติ และความแค้นครั้งใหม่ที่เขามีต่อศัตรู กว่าที่เธอจะสามารถฝ่าความเย็นชาในหัวใจชายหนุ่มเข้าไปได้ ทั้งคู่ก็ต้องผ่านการต่อสู้ และการสูญเสียคนรอบกายไปครั้งแล้วครั้งเล่า แต่สิ่งที่ทั้งสองเพิ่งรู้ในชาตินี้คือ ทุกชีวิตที่ผ่านมาพบเจอกัน ล้วนแล้วแต่มีพันธะผูกพันกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนพบแล้วพบเล่า หากไม่หยุดความอาฆาตไว้ในชาตินี้ ภาระก็จะวนเวียนไปมาไม่รู้จักจบสิ้น วินยู เพื่อนรักเพื่อนตายของมหาชาติ มีญาณหยั่งรู้ถึงอดีตชาติบางอย่างของเพื่อน แต่สิ่งที่เขาไม่สามารถมองเห็นได้ก็คือ ใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความแค้นทั้งหมดที่สั่งสมมาตั้งแต่ชาติที่แล้วของมหาชาติ ใครคือผู้ที่ชักใยเมคินมาตั้งแต่อดีตชาติ วินยูพยายามเตือนเพื่อนให้รู้ถึงผลร้ายของความอาฆาตแค้น แต่มันก็ยังไม่สามารถดับไฟในใจของมหาชาติ ที่เห็นภาพคนรักตายในอ้อมกอดต่อหน้าต่อตาได้ มหาชาติได้มาพบกับขวัญตา เธอผู้ซึ่งเป็นเลขาของวินยู และได้มาพัวพันกับเอมมี่ ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของเมคิน ทั้งสองหนุ่มสองสาวล้วนเคยมีเรื่องราวกันมาในชาติปางก่อน ทำให้เกิดความผูกพันกัน เอมี่มีใจกับวินยู ขณะที่มหาชาติเห็นความงามบางอย่างของขวัญตา แต่ความรู้สึกผิดที่เขามีต่อคนรักเก่า ทำให้เขาต้องปิดบังหัวใจตัวเองเอาไว้ ด้วยความเย็นชาและก้าวร้าวต่อเธอ ระหว่างทางการตามล่าตัวเมคินของมหาชาติอย่างดุเดือด มหาชัยพี่ชายของเขา ผู้การของกองกำกับการตำรวจแห่งชาติต้องเสียชีวิตลง และรวมไปถึงชีวิตของตำรวจอีกหลายนาย ที่อยู่ร่วมหน่วยปราบปรามเดียวกันต้องจบชีวิตลง ซึ่งเป็นเพราะภายในหน่วยมีไส้ศึกตำรวจเลวอย่างโสพล คนสนิทข้างกายของมหาชัยเอง ยังดีที่มีหมวดเฮี้ยว ตำรวจน้ำดีคอยช่วยมหาชาติอยู่ เมคินซ่องสุมกำลัง โดยปั่นให้สามแก๊งอาชญากรรมเข้าห้ำหั่นกับมหาชาติ โดยการบงการของตน อันมีแก๊งของเสียทรงกิจ เพลย์บอยหนุ่มหล่อเจ้าเล่ห์ แก๊งของเกลียวมาเฟียรุ่นใหญ่ลายคราม รวมไปถึงแก๊งของสวิน ไอ้แก่แบเบาะที่อยากวางมือจากวงการอุบาทว์สักที มหาชาติกับหมวดเฮี้ยว เข้าไปล้วงความลับในเรือสำราญจนเกือบจะสำเร็จ แต่ถูกจับได้และมีการต่อสู้ในเรือ ก่อนที่มหาชาติจะพาขวัญกระโดดหนีลงน้ำไป หมวดเฮี้ยวได้รับบาดเจ็บ และกลับมารักษาตัวที่บ้านสวนของเจิม โดยมีเจิมที่ก่อนหน้านี้มักไม่ถูกชะตากับหมวดเฮี้ยวนัก ดูแลตามคำขอร้องจากมหาชาติ ซึ่งเป็นญาติกัน ขณะที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มหาชาติกับขวัญสนิทสนมกันมากขึ้น และขณะที่ทุกคนหนีการไล่ล่าของพวกแก๊งมาเฟีย เจิมได้ไปอยู่บ้านหมวดเฮี้ยว หมวดเฮี้ยวต้องยอมให้เจิมแบ่งโซนอยู่ เพราะเจิมห่วงเนื้อห่วงตัว และเจิมซึ่งเป็นผู้หญิงเจ้าระเบียบ ได้ตั้งกฎในบ้านสารพัด ทำให้หนุ่มโสดอย่างหมวดเฮี้ยว ที่เคยมีเสรีภาพจนเลยเถิด จนไปถึงไร้ระเบียบต้องงอไปเลย แต่เหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งสองคนสนิทสนมกันมากขึ้น และทำให้ทั้งสองคนรักกันอย่างไม่รู้ตัว มหาชาติใช้ไอ้แก่แบเบาะเป็นสาย จนสามารถเข้าทำลายแก๊งต่างๆได้ โดยใช้เจ๊สอง เมียของไอ้แก่เป็นข้อต่อรอง มหาชาติเกือบเข้าถึงตัวเมคินได้อยู่แล้ว แต่สุดท้ายเมียของไอ้แก่แบเบาะก็ต้องตายลง ก่อนที่มหาชาติจะช่วยได้ตามสัญญา ทำให้เขารู้สึกผิด เห็นภาพของไอ้แก่ที่เสียเมียไป ไม่ต่างจากตัวเองในอดีต เขาตักเตือนไอ้แก่ เหมือนประหนึ่งว่าเขากำลังเตือนตัวเองอยู่ เมคินโดนมหาชาติลุกไล่หนัก จนสุดท้ายเมคินเองต้องไปร่วมมือกับกองกำลังต่างชาติ เพื่อที่จะระเบิดเขื่อน หวังทรัพยากรจากทางต้นน้ำปลายน้ำ เพื่อหาทุนรอนมาจัดการกับมหาชาติ แต่สุดท้ายด้วยผลกรรม เขาเองก็ต้องจบชีวิตลง ไม่ต่างอะไรจากสภาพที่เขาเคยยิงทิ้งคนรักของมหาชาติ แต่ก่อนที่เหตุการณ์จะสิ้นสุดลง วินยู มหาชาติ เอมี่ก็ได้รู้ว่า คนที่อยู่เบื้องหลังของเมคิน ในอดีตชาติก็คือวินยูนั่นเอง วินยูในชาตินี้แม้จะเป็นคนดี แต่สิ่งที่เขาเคยทำแต่ชาติปางก่อน ก็ไม่อาจถูกลบล้างได้ วินยูเลือกที่จะหยุดกงกรรมกงเกวียนทุกอย่างเอาไว้ในชาตินี้ สุดท้ายผลกรรมที่ทำมาจะนำพาให้แต่ละชีวิตที่ผูกพันกันต้องจบลงอย่างไร ติดตามชมได้ในละครขุนกระทิง ออกอากาศทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที ทางช่อง เจ็ด สี เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า